อุ้ยทำไมลูกแรงไปนะ
ไม่ไปหมดเลยครับ
ฮะ
ไม่ไปหมดเลย
ไปให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยมัน ลากไปไว้ตรงบนนู่นก่อน วันนี้ พระต้นกับสามเณรหนึ่งหรือสามเณรสุรชัยสิริภู ได้มาตัดแต่ง ต้นไม้กวาดหลังคาซึ่งก็ มีไม้ใบไม้หล่นมาทำให้เกิด ความเสียหายได้อันนี้พระต้น ชื่อจริงไงผมลืมไปละ
สิทธิชาติครับ
สิทธิชาติ
ครับ
สิทธิชาติฉายาอะไรฮะ
จันทูปโม
สิทธิชาติจันทูปโมหรือพระต้น ก็ได้มาช่วยกันทำความสะอาด กิ่งไม้ใบหญ้า อะไรวางไว้เท่านั้นเดี๋ยวกันนั่นเดี๋ยวก่อน